เราก็เอาไปไม่ได้
สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้ก็
แต่วันเวลาที่เหลืออยู่เราไม่เคยให้กับคุณภาพของจิตเลย
จะมาในแนวของความรักนะคะ มีคนฝากข้อความมาถึงคุณนะคะ
เราไม่รู้เลยว่า
มาดูกันเลยค่ะเขามีอะไรฝากมาบอก
หลังจากการตายแล้วเนี่ย มันจะมีการเกิดต่อ
ฉันต้องการติดต่อคุณจริงๆนะแต่ฉันคิดว่าฉันไม่ควรทำเช่นนั้น
พอเกิดต่อที่ไหนก็มีทุกข์ที่นั่น มีทุกข์
เห็นไหมคะ
แล้วก็มีตายเกิดตายเกิดตายเกิดตายไม่รู้สุดท้ายจบที่ไหน
เขาอยากติดต่อคุณนะคะ คนของคุณน่ะ อืม
ถ้าชาตินี้เจอธรรมะของพระพุทธเจ้า
ทุกครั้งที่โทรศัพท์ฉันดังฉันหวังว่าจะเป็นคุณเห็นไหมคะเขาพยายามมองดูโทรศัพท์
แล้วก็ลงไปกับ เราวน อีกหลายร้อยหลายหมื่นหลายแสนชาติ
พอโทรศัพท์ดังเขาก็คิดว่าเป็นของคุณ เขาอยากให้คุณติดต่อมาหาเขานะคะ
กว่าที่จะมีพระพุทธเจ้าอีกพระองค์ความจบที่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆแล้วก็รู้จักคำของพระเจ้าหาย
เมื่อใดก็ตามที่ฉันได้ยินชื่อคุณหัวใจฉันก็เต้นแรงเห็นไหมคะ โอ้โห แสดงว่าคลั่งไคล้หลงไหล
จบไปแล้วไปสู่ระดับไหนเราเราไม่รู้
รักเสน่หา อยากติดต่อแต่ไม่กล้า
มันเหมือนแบบว่า
ฉันแอบชื่นชมคุณอยู่นะ ใครคนนั้น
บอกว่ารักแท้เหรอ
เขาแอบชื่นชมคุณอยู่นะ
รักแท้ พี่ว่ามันไม่มีรักแท้ เขาอัดคลิปอยู่ไหม
คุณคือความเสี่ยงที่ฉันพร้อมจะเสี่ยงเสมอ
ขอไป
เขาพร้อมจะเสี่ยงนะคะ ในความรักครั้งนี้ เขาพร้อมจะเสี่ยง พร้อมจะลงทุน เขาไม่กลัวอะไรเลยค่ะ
ที่ไหน
อ่า ฉันทำเหมือนไม่สนใจ แต่ลึกๆแล้วเรื่องนี้แทบฆ่าฉันเลยนะ เขาบอกอ่ะ เขาแกล้งทำเป็นไม่สนใจคุณเฉยๆนะคะ แต่จริงๆแล้วอ่ะ เขาอ่ะคิดถึงคุณนะ ฉันพยายามมามากแล้ว เขาบอกอ่ะ ถ้าคุณต้องการฉันในชีวิต คุณก็บอกฉันด้วยแล้วกัน เขาบอก <laughs> พยายามมามากแล้วว่างั้น หวานจังเลยเนาะ ฉันทำผิดพลาด และตอนนี้ฉันกำลังได้รับผลของของมันอยู่ เขาบอก เออ เขากำลังได้รับผลกรรมนะคะ ทำเป็นไม่สนใจ จริงๆแล้วรัก คิดถึง เอาออกจากหัวไม่ได้ ฉันหวังว่าชีวิตของฉันนั้น ถ้า ถ้ามีปุ่มย้อนเวลาได้ เขาก็อยากให้มีปุ่มนั้นนะคะ ใบต่อไปค่ะ ฉันขอโทษนะที่ทำให้คุณผิดหวัง เขาอยากจะขอโทษคุณที่ทำให้คุณผิดหวังในตัวเขา การได้อยู่กับคุณคือทั้งหมดที่ฉันต้องการ เขาต้องการอยากจะอยู่กับคุณนะคะ ทั้งชีวิตของเขาคือต้องการอยากจะอยู่กับคุณเท่านั้น คุณและคุณคนเดียวเท่านั้น ฉันรู้สึกเศร้านะ แต่ฉันไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร โอ้โห แสดงว่าเวลานี้เศร้ามาก คิดมาก คิดเยอะ คิดหนัก ฉันแกล้งทำเป็นไม่สนใจ แต่ความจริงแล้ว ฉันคิดถึงคุณแทบบ้าคลั่ง เขาบอก เออ คิดถึงก็ติดต่อหากันนะคะ อย่าปล่อยให้มัน เลยผ่านไปนานขนาดนี้ อีกคนใจจะขาดแล้ว คุณเกลียดฉันไหม เขาถามว่าคุณเกลียดเขาไหมคะ ไปต่อไปค่ะ ฉันเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลย เขาบอก เขาคิดถึงเรื่องแต่ เขาคิดแต่เรื่องของคุณนะคะ เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลย ไม่มีใครรู้หรอกว่าวันนั้นฉันร้องไห้มากแค่ไหน ก็ไม่รู้ ไม่บอกก็ไม่รู้ใช่ไหมคะ แล้วใครจะรู้ได้ล่ะ อ่ะ แล้วใบนี้ล่ะคะ ฉันหยุดมองหน้าคุณไม่ได้เลยนะ เขาบอกแสดงว่าเขาอาจจะเซฟรูปคุณเอาไว้ในโทรศัพท์ เขาหยุดไม่ได้เลยที่จะมองมัน แสดงว่ามองอยู่ตลอดเวลา เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ใบสุดท้ายนะคะ หยุดทำให้ฉันรักคุณมากไปกว่านี้ได้ไหม ได้แล้วเขาบอก คุณมีอะไรดี แสดง เอฟ ซี ของแม่หมอนี่ เป็นคนที่มีเสน่ห์ดูดี ลึกลับซับซ้อนน่าค้นหา แม้กระทั่งเอาออกจากหัวเขาไม่ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ เขาคนนั้นฝากมาบอกคุณค่ะ สวัสดีค่ะ